แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดนั่นเองค่ะ วันนี้ออฟเซ็ตลบอยู่ที่ สิบแปด นะคะ ส่วนตัวยางนะคะ ตัวนี้เป็นยาง oversize ซึ่งเป็นยางไซส์พิเศษเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนัทนะคะ ที่ช่องนัทฟอร์ดแล้ววันนี้นะคะ เราก็อยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะนัทก็จะพามาชมตัว Next-gen Ranger Wildtrak สี่คูณสี่ นะคะสำหรับคันนี้นะคะ แต่งชุด Hamer รอบคันเลยค่ะ รายละเอียดมีอะไรบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ เราได้ทำการตกแต่งตัวนี้เราได้ติดสกู๊ปนะคะ ตัวนี้เป็นสกู๊ปฟิตนะคะ ก็เป็นทรงม้าแบบนี้นะคะเป็นสีดำด้านตัดกับสีส้มนะคะ ตัวนี้ตัดกับสีของตัวรถเป็นส้มเงาแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งมีขนาดใหญ่ติดที่ฝากระโปรงด้านบนแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาเลยก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้ก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าตัวกระจังหน้านะคะ อันนี้ได้ทำเป็นสี two-tone สองสีนะคะ ก็เป็นสีดำตัดสีแดงนั่นเอง แล้วก็เป็นรังผึ้งทรงแร็พเตอร์ วี หก มาพร้อมด้วยไฟ แอล อี ดี สามจุดตรงนี้นะคะ และตัวนี้นะคะ อย่างที่นัทบอกไปตอนแรกเลย เพราะว่าคันนี้เป็นตัว สี่คูณสี่ นะคะ ก็เราจะก็จะครอบไฟหน้าแบบนี้นะคะ เป็นครอบไฟหน้า C-cam แบบนี้พร้อมกับไฟ Matrix แอล อี ดี นะคะ และตัวนี้ต้องบอกเลยว่าใส่ชุดเหล็กกันชนหน้าของ Hamer ซึ่งหล่อมากๆเลยค่ะ ตัวนี้เป็นกันชนเหล็กที่หนามากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวขายึดที่เราจะใส่กับตัวห่วงโอเมก้าสีแดงนั่นเอง ส่วนตัวเซ็นเซอร์เราก็จะย้ายมาใส่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดใช้งานได้ปกติเลยมาพร้อมกับไฟเลี้ยว อ่าเขาเรียกว่าไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกนะคะ เป็น double light แบบนี้เลยค่ะ ขยับมาด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับด้านข้างของนี้นะคะ เราก็ได้ทำการติดตัวซุ้มล้อนั่นเอง ตัวนี้เป็นซุ้มล้อของฟิตนะคะ ก็ซึ่งจะเป็นรอยฟันเฟืองแบบนี้นะคะ ส่วนตัวแม็กยางนะคะ ตัวนี้เราได้เปลี่ยนเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ และตัวนี้ออฟเซ็ตลบอยู่ที่ สิบแปด นะคะ ส่วนตัวยางนะคะ ตัวนี้เป็นยาง oversize ซึ่งเป็นยางไซส์พิเศษเลยนะคะ ซีรีส์ยางก็อยู่ที่ สามสิบสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ จะบอกว่าคันนี้สามารถลุยออฟโรดได้แบบเต็มระบบเลยนะคะ และคันนี้นะคะ อัปเกรดช่วงล่างเป็นช่วงล่างของโช้ค Profender นั่นเองค่ะ และส่วนปีกนกนะ ตัวนี้เราได้ทำการเปลี่ยนปีกนกเป็นปีกนกของโยงนะคะ แล้วก็ใส่ก้อนรองหัวโช้คนะคะ ตัวนี้ยก สอง นิ้วนั่นเอง ส่วนสำหรับเวลาที่เราเปลี่ยนปีกนกตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยลดการกินหน้ายางของเรานั่นเองค่ะ ขยับมานิดนึงต่อมาเราก็จะติดเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ได้ทำการเปลี่ยนเป็นบันไดล่าง อ่าเขาเรียกว่าบันไดข้างเหล็กนะคะของ Hamer นั่นเอง ซึ่งจะถอดของเดิมออกนะคะ แล้วก็ใส่ของ Hamer เข้าไป แล้วก็ติดตัวครอบกันรอยเล็บให้เรียบร้อยเลยค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ เราก็ได้เปลี่ยนเป็นใส่เป็นโช้คเหมือนกันนะคะ ก็เป็นของ Profender ส่วนตัวนี้นะคะ จะเป็น roll bar ของ Hamer ซึ่งเป็นตัวทรงคล้ายๆกระบอกปืนแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูด้านหลังกันบ้างเนาะสำหรับด้านหลังของคันนี้นะคะ ได้ติดตัวครอบไฟให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ และตัวนี้นะคะ ได้ติดตัวครอบ Ford FORD เพิ่มเข้าไปนะคะ ตัวนี้เราได้ทำเป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีดำตัดสีแดงแบบนี้เลย และตัวนี้จะบอกว่าดุดันมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ใส่เป็นกันชนเหล็กด้านหลังของ Hamer พร้อมห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับชุดแต่งคันนี้นะคะ ที่นัดได้รีวิวนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็นตัว Wildtrak สี่คูณสี่ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ อย่าลืมทักหานัดได้นะคะ หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนัดได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย